เรื่องเริ่มต้นจากการเสียชีวิตของนายกรัฐมนตรีอังกฤษอย่างกระทันหันด้วยโรคหัวใจวายที่ดูเหมือนธรรมชาติ แต่ความจริงซ่อนเงื่อนบางอย่างที่กำลังรอประตูอยู่เบื้องหลังงานศพถูกนัดหมายอย่างเร่งด่วนที่ London และผู้นำระดับโลกทุกคนจะมารวมตัวกันณที่แห่งเดียวเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบสำหรับการก่อการร้ายไมแบนนิ่งงอเจ้าหน้าที่หน่วยลับที่แข็งแกร่งที่สุดกลับมาประจำการอีกครั้งเพื่อปกป้องประธานาธิบดีเบนจามินแอชเชอร์ที่ต้องเดินทางไปงานศพนี้ด้วยความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอย่างแรง แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกหน้าที่มาก่ออนทุกอย่างดูปกติดีในช่วงแรกรถขบวนทหารรักษาความปลอดภัยแน่นหนาสัญญาณว่าสถานการณ์อยู่ในมือแต่เบื้องหลังศัตรูได้วางแผนไว้แล้วอาย่างแยบยนทันใดนั้น การระเบิดเกิดขึ้นกลางเมือง หอคอยบิ๊กเบนเวสต์มินสเตอร์แอบบี้สะพาน London สถานที่สำคัญต่างพังราบในพริบตา ตำรวจอังกฤษและหน่วยรักษาความปลอดภัยบางส่วนที่ควรปกป้องกลับกลายเป็นกลุ่มก่อการร้ายในคราบเจ้าหน้าที่ การซุ่มโจมตีที่สมบูรณ์แบบได้เริ่มขึ้น แบนนิงพาประธานาธิบดีหนีเอาชีวิตรอดสุดชีวิตผ่านตรอกซอกซอยของ London ที่กลายเป็นสนามรบรถระเบิดไหลหลังไม่หยุดเฮลิคอปเตอร์ที่ควรเป็นตัวช่วยกลับถูกยิงตกกลางอากาศอย่างน่าสยดสยองตัวการใหญ่ คืออาเมียบากาวีเจ้าพ่อค้าอาวุธที่เคยถูกสหรัฐสั่งถล่มบ้านเกิดของเขาทำให้ลูกสาวของเขาเสียชีวิตครั้งนี้บากาวีต้องการแก้แค้นต่อหน้าทั้งโลกโดยจับประธานาธิบดีสหรัฐไปประหารแบบถ่ายทอดสด ใหม่และเบนจามินถูกตามล่าอย่างหนักถูกบีบจนต้องเข้าไปหลบในซากตึกเก่าๆไร้การติดต่อไร้กำลังเสริมพวกเขาต้องพึ่งพาความสามารถล้วนๆกวาดล้างศัตรูแบบโหดๆทีละคนหน่วยรบพิเศษของอังกฤษเข้าร่วมช่วยเหลือไม่ในการบุกฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายการยิงกันกลางคืนแสนดุเดือดไฟลุกโชนกลางตรอกแคบๆไม่ลุยเดี่ยวบุกห้องสังหารพร้อมปกป้องประธานาธิบดีแม้ต้องแลกด้วยชีวิตตัวเอง